พี่น้องทั้งหลาย ความหวังนี้ ซึ่งตั้งอยู่บนพื้นฐานของพระคริสตเจ้า ผู้สิ้นพระชน และฟื้นคืนพระชนชีพ เป็นความหวังที่เราปรารถนาจะเฉลิมฉลอง ไตร่ตรอง และประกาศให้คนทั้งโลกได้รับรู้ พระดำรัสของสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิส เมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคม คริสตศักราช สองพันยี่สิบสี่ พระดำรัสของสมเด็จพระสันตะปาปาในวันนั้น พร้อมกับการประกาศสมณองค์การ ความหวังนี้ไม่ทำให้เราผิดหวัง เพื่อกำหนดปีศักดิ์สิทธิ์คริสตศักราช สองพันยี่สิบห้า ในหัวข้อ บรรดาผู้จาริกแห่งความหวัง เรายังเรียกปีศักดิ์สิทธิ์ว่าปียูบิลี ซึ่งมีรากฐานมาจากพระคัมภีร์ภาคพันธสัญญาเดิมในสมัยของโมเสส หนังสือเลวีนิติระบุไว้โดยสรุปว่า ทุกห้าสิบปี เป็นปีที่จะให้เสรีภาพทั่วแผ่นดิน ปียูบิลีมีเครื่องหมายที่สำคัญคือการเป่าเขาสัตว์ ภาษาฮิบรูเรียกว่าโยเบล แปลว่าเขาแกะ คริสตชนในสมัยก่อนมักจะเรียกยูบิเลว ปัจจุบันเราใช้คำว่าปีศักดิ์สิทธิ์ ผู้ที่ทำให้คำว่าปีศักดิ์สิทธิ์นี้สำเร็จ สมบูรณ์ และมีความหมายสำหรับมนุษยชาติ คือพระเยซูคริสต์เจ้า พระจิตขององค์พระผู้เป็นเจ้า ประกาศปีแห่งความโปรดปรานจากองค์พระผู้เป็นเจ้า ปีศักดิ์สิทธิ์เริ่มต้นครั้งแรกในปีคริสตศักราช หนึ่งพันสามร้อย สมัยสมเด็จพระสันตะปาปาโบนิฟาสที่ แปด และไล่เรียงต่อเนื่องมา โดยมีทั้งความสำเร็จ ความล้มเหลว ความร่วมมือ การต่อต้าน ความสว่างและความมืดมน จนกระทั่งครั้งที่ ยี่สิบหก ในปีคริสตศักราช สองพัน ในสมัยสมเด็จพระสันตะปาปาจอห์นปอลที่สอง ซึ่งถือว่าเป็นการเฉลิมฉลองที่ยิ่งใหญ่ ประเทศไทยเรียกปีนั้นว่า ปีปีติมหาการุณ และในปีคริสตศักราช สองพันยี่สิบห้า การเดินทางของชีวิตของเราทุกคนก็มาถึงปีศักดิ์สิทธิ์กันอีกครั้ง ในสมณองค์การ ความหวังนี้ไม่ทำให้เราผิดหวัง ได้กำหนดการฉลองปีศักดิ์สิทธิ์คริสตศักราช สองพันยี่สิบห้า ไว้ดังนี้ การเปิดปีศักดิ์สิทธิ์ เริ่มด้วยการเปิดประตูศักดิ์สิทธิ์ของมหาวิหารนักบุญเปโตร นครรัฐวาติกัน ในวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม คริสตศักราช สองพันยี่สิบสี่ การเปิดประตูศักดิ์สิทธิ์ของมหาวิหารยอนลาเตลัน และการเปิดปีศักดิ์สิทธิ์ของพระศาสนจักรท้องถิ่น อาสนวิหาร และอาสนวิหารร่วมทุกแห่ง ประจำสังฆมณฑลทุกแห่ง จะเปิดปีศักดิ์สิทธิ์อย่างสง่าในวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม คริสตศักราช สองพันยี่สิบสี่ การเปิดประตูศักดิ์สิทธิ์ที่มหาวิหารซันตามาริอามาจอเร่ วันที่ หนึ่ง มกราคม คริสตศักราช สองพันยี่สิบห้า การเปิดประตูศักดิ์สิทธิ์ที่มหาวิหารนักบุญเปาโลนอกกำแพงกรุงโรม วันที่ ห้า มกราคม คริสตศักราช สองพันยี่สิบห้า การปิดปีศักดิ์สิทธิ์ในระดับท้องถิ่น วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม คริสตศักราช สองพันยี่สิบห้า การปิดปีศักดิ์สิทธิ์อย่างเป็นทางการ วันที่ หก มกราคม คริสตศักราช สองพันยี่สิบหก พระศาสนจักรคาทอลิกในประเทศไทย ได้ขานรับโดยการออกสารอภิบาลเรื่องปีศักดิ์สิทธิ์คริสตศักราช สองพันยี่สิบห้า บรรดาผู้จาริกแห่งความหวัง ในวันที่ แปด กันยายน คริสตศักราช สองพันยี่สิบสี่ และแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานในระดับสภาพระสังฆราช สานต่อไปยังการจัดตั้งคณะกรรมการในระดับสังฆมณฑล การออกแผนอภิบาลในระดับท้องถิ่น และการตั้งวัดสำหรับการจาริกแสวงบุญทั่วประเทศรวม หกสิบหก แห่ง
ไฟแห่งหวังลุกโชนอยู่ในดวงฤดี
ในปีศักดิ์สิทธิ์นี้ พระศาสนจักรจึงต้องเป็นเครื่องหมายแห่งความหวังที่จับต้องได้สำหรับทุกคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับคนยากจน สำหรับผู้ที่ประสบความยากลำบากทุกรูปแบบ และการปกป้องสิทธิ์สำหรับผู้ที่อ่อนแอที่สุดเสมอ อาทิ ผู้ถูกคุมขัง ผู้ป่วย ผู้อพยพ นอกจากนี้ ปีศักดิ์สิทธิ์เตือนเราให้เป็นผู้แบ่งปันความยุติธรรม เพราะทรัพยากรบนโลกนี้ไม่ได้ถูกกำหนดไว้สำหรับอภิสิทธิชนเพียงไม่กี่คน แต่สำหรับทุกคน ขอให้พระหรรษทานแห่งการเฉลิมฉลองปีศักดิ์สิทธิ์นี้ ปลุกสำนึกข้าพเจ้าทั้งหลาย ซึ่งเป็นผู้จาริกแห่งความหวัง ให้มีใจใฝ่หาแต่ความดีที่อยู่เบื้องบน และโปรยปรายความยินดี และสันติสุขขององค์พระผู้ไถ่ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ลงมาอย่างทั่วแผ่นดินโลก